AML Box สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบว่าเลื่อยวงเดือน DEWALT DCS ห้าหนึ่งสอง ที่เป็นเลื่อยวงเดือนใช้พลังงานแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ มีใบเลื่อยขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร หรือว่า ห้า นิ้วครึ่งเนี่ย มันจะตัดไม้ได้ลึกสุด ที่ กี่มิลลิเมตร ตอนนี้ผมตั้งใบเลื่อยไว้ที่ full depth แล้วนะครับ ก็คือระยะที่มันจะตัดได้ลึกสุด มา มาดูกัน มาวัดดู เกือบเกือบสองนิ้ว วัดเป็นมิลลิเมตรก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ถือว่าได้เยอะเลย คราวนี้เราจะมาลองตัดที่ สี่สิบห้า องศา ปรับฐานก่อน ปรับง่ายๆตัวเนี้ย ก็โยกไปเลย ซึบ ซึบ แล้วก็ล็อก วัดดูได้ราวๆ สามสิบ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร โดยประมาณ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย